โปรดอ่านคำเตือน More+Game
ช่วงนี้ ช่วงนี้นี่ต้องเป็นต้องเป็นแบตมือถือนะครับ รู้สึกว่าแบตบวม แบตบวม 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 อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว More+Game นะครับ วันนี้นี่เราอยู่ที่ร้านอ่า World Wide Card Game นะฮะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดอ่าโอเค วันนี้เราอยู่กับอ่าสินค้า เป็นแฟ้มเป็นสมุดอ่ะเรียกว่าเป็นเป็นแฟ้มใส่การ์ดนะฮะแวนการ์ดลายแวนการ์ดเนาะโอเค ก็ข้างในก็จะเป็นอ่าข้างในก็จะเป็นซองใส่การ์ดปกตินะฮะ ใส่ได้ แปดสิบ ใบโอเคนะครับ หน้าหลังนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยดีกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับ หาซื้อไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวจะบอกไว้เลยว่าซื้อที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็สำหรับสมุดสะสมไม่ใช่สะสมอะสมุดสมุดใส่การ์ดเนาะแฟ้มใส่การ์ดก็ซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับ หรือจะมา World Wide Card Game ก็ได้นี่ <laughs> โปรโมทอีกแล้วนะฮะอ่ะก็ หนึ่งในหนึ่งชิ้นนะฮะก็จะแถม promo ด้วยนะครับ แต่ละ แต่ละชิ้นก็จะไม่มีไม่เหมือนกันเนาะมีอยู่สี่แบบนะฮะอ่าแบบแรกเลยแบบแรกเป็นของ clan มาวิวด้านะฮะ ก็ แหม่น้อง อ่าชื่ออะไรนะ น้องน้องเรนเดียนะฮะแหม ไม่ธรรมดาจริง นะครับผมถึงก็ต้องเปลี่ยนแบตมือถือเลย <laughs> โอเคนะครับ ลายที่สองก็อยู่ที่อ่ามาวิวด้านะครับกับน้องพาซิฟิก้านี่นะฮะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอ่าเมื่อกี้ด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ลายต่อไปนะฮะอันนี้จะเป็นลายค่อนข้าง คล้ายๆกับกล่อง sleeve อ่า กล่อง sleeve แวนการ์ดญี่ปุ่นเนาะนะฮะ ลายนะฮะลายพื้นผิวพื้นผิวเออโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นอ่า ของ บัตเตอร์เบดกับซิงเซเวอร์นะครับเป็นคู่ Legion กันโอเคด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เนาะ นะครับแล้วก็ ลายสุดท้ายก็จะเป็นอ่าอิกดาชิลนะครับของ แคนเจเนซิสอ่าด้านหลังก็แน่นอนนะสาวแว่นของเรานี่ โอเคนะครับแต่ละอย่างที่บอกไปนะแต่ละแฟ้มก็จะแถม promo ไม่เหมือนกันเนาะอย่างอ่าลายนี้ก่อนเลย ลายนี้ก็จะแถมอ่าการ์ดใบนี้นะฮะเป็น Dimension <laughs> ซึ่งหลายๆคนตามหากันอยู่นะฮะก็ถ้าก่อนหน้านี้มันรู้สึกมันจะแถมกับกล่องตัวต่อเลโก้นะฮะอันนี้ก็มาแถมให้เราเลยไม่ต้องไปวิ่งตามหากันเนาะโอเค นะครับส่วนลายอ่า ซิงเซเวอร์ก็จะแถม เป็นราชาแห่งอัศวินผู้นำทัพเอเชลนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้ก็อีกใบหนึ่งนะครับอัลเฟดนั่นเองอัลเฟดใบเก่าเนาะโอเค นะฮะแล้วก็ อ่ะโอเคครับน้องพาซิฟิก้าอันนี้แถมตรงตัวเลยนะฮะก็จะเป็นน้องพาซิฟิก้านะฮะกับกับด้านหลังของเธอโอเค สวยงามจริงน่าจับน่าจับจองน่าจับจองโอเค <laughs> อ๋อลืมบอกฮะคลิปนี้สิบแปดบวก <laughs> เกิดแบบน้องๆแบบเฮ้ยพี่ทำไมหื่นอย่างนี้โอเค นะครับอันนี้ก็แกะให้ดูเลยนะครับ ส่วนลายน้องเรนเดียก็จะแถม เป็นคู่ลีเจียนนะครับของอ่า โมริด้าเนาะดูโอนะครับสายนี้เลยโอเคจะ มีพิกให้โอเคอันนี้ก็เป็นเกรดสามเนาะลีเจียนกัน คู่นี้เก่งนะฮะ แนะนำให้ถ้าเกิดใครเล่นโมริด้าก็แนะนำให้หาเก็บไว้เนาะโอเค นะครับมาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะฮะด้านในก็จะเหมือนกันเนาะ นะครับด้านในก็จะมีสี่ช่องนะฮะแล้วก็ใส่ได้บรรจุได้อ่าสี่สิบใบ นะครับคำถามคือ ใส่ได้เฉพาะแวนการ์ดหรือเปล่าเดี๋ยวใส่ดูก่อน นะฮะอันนี้เป็นแวนการ์ดเนาะไป promo เลยแล้วก็อันนี้คุม sleeve ไม่ใช่คุม sleeve ดิ อ่าเอาซองใส่มาคุมอีกทีนะฮะลองใส่ดูว่าใส่ได้ไหม สวิง โอเคใส่ได้นะครับผมใส่ได้ปกติอ่ะแล้วทีนี้ เรามาดู การ์ดขนาดที่เป็นวัตถุไฟกันบ้างดีกว่าว่าจะใส่ซองได้หรือเปล่า สวิง น่าจะได้นะ โอเคได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่ซองคุมเหมือนเหมือนตัวแวนการ์ดอาจจะแน่นไปหน่อยนะฮะก็แนะนำให้ ถอดซองก่อนนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ด้านในก็จะเหมือนกันเนาะแล้วก็ ด้านปกก็จะจะค่อนข้างใสนิดนึงก็จะมองเห็นข้างในการ์ดนะครับ อ่าสำหรับขนาดนะฮะก็จะเข้ากับ แฟ้มไรเดอร์ถ้าเกิดน้องๆแหละบางคนมีนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะโอเค ทีนี้ คำถามยอดฮิตนะฮะราคาเท่าไหร่โอเค อ่า ปกติแฟ้มนี่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยนะครับแล้วแต่ร้านเนาะ คำถามคือทำไมพี่ไม่ไม่ระบุราคาชัดเจนเพราะว่านะครับยกตัวอย่างให้ฟังดีกว่าร้าน A กับร้าน B ร้าน A นะครับอาจจะขายอยู่ที่สองร้อยบาทนะฮะร้าน B อาจจะขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบคำถามคือทำไมร้าน B ขายแพงจังนะครับเขาโกงราคาหรือเปล่า อ่าแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือว่าแต่ละร้านเนี่ยไปรับของอ่ารับสินค้าต่างกันเนาะร้าน B อาจจะรับไกลกว่าทำให้ราคาต้องอาจจะคิดค่าเดินทาง นะครับผมก็เลยพี่ก็เลยไม่อยากจะระบุราคานะครับ เพราะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันโอเค ก็เคลียร์กันตรงนี้เนาะโอเคครับ ก็สำหรับ สินค้านะครับแฟ้มนะฮะก็ตอนนี้ณณวันที่คลิปออกอากาศก็ วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วเนาะตามร้านค้าทั่วไปเซเว่นยังไม่มีนะฮะเซเว่นยังไม่มีขายโอเค นะครับแล้วก็ สำหรับ World Wide Card Game มีอยู่นะ <laughs> แต่ก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะมั้งนะฮะยังยังไม่ได้ถามเจ้าของร้านโอเค นะครับวันนี้ก็ หมดแล้วฮะกับการรีวิวแฟ้มนะครับผม ถ้าเกิดน้องๆคนไหนมีคำถามนะฮะสงสัยตัวแฟ้มก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับถ้าเกิดพี่เห็นก็จะพยายามตอบเนาะโอเค นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะวันนี้ก็รีบนิดนึงโอเคนะครับไว้เจอกันโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ